ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft P Pocket Edition ครับ ก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ พี วี พี ของไทยเนาะ ก็เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนี้เองนะครับ ก็ส่วน ไอ พี ก็จะเป็น kiwi pvp dot site นะครับ นี่ก็เขียนว่า kiwi แล้วกัน นี่ครับ ก็จะเป็น ไอ พี ตามนี้นะครับ โอเค เราก็กดเข้าไปเลยแล้วกัน ผมว่าผมแอดไปแล้วนะครับ นี่ครับ โอเค รอสักครู่นะ ที่เห็นศูนย์คนตรงหน้านั้นก็คือมันไม่ใช่นะ มันเป็นหน้าล็อบบี้นะครับ เพราะว่า สกีวีเนี่ยเปิดทั้งเซิร์ฟเวอร์กับ พี วี พี นะฮะ เป็นมินิเกมที่ดีมากนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือ Survival กับ พี วี พี นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ พี วี พี กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ในเซิร์ฟของ พี วี พี มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ ก็มีปลากัว มีต่างๆให้เลือกอันเลือกเอานะครับ ก็เรามาดูส่วนต่างๆของเซิร์ฟกันก่อนเลยนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นยศต่างๆนะครับ ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ส่วนกฎนะครับ ก็ห้ามใช้โปรแกรมคนต่างๆ ผมแจ้งแอดมินนะครับ แล้วก็ถ้าพบถ้าพบเจอก็แจ้งแอดมินได้นะครับ ส่วน combat นี้ก็จะเป็นเลเวลสำหรับคนตีนะครับ เช่น มันขึ้นไหม เห็นไหมครับ ตรงแถบข้างล่างเห็นไหมเนี่ย แถบข้างล่างนี้ครับ มันขึ้นการตี มันก็จะขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น training ครับ โหมดฝึกฝนมือฝีมือ ก็เข้าไปปุ๊บเวลาเราตีมันก็สามารถเลือดเราจะไม่ลดนะครับ นี่ก็จะเป็นคิด พี วี พี หนึ่งหนึ่ง ฟิต คอมโบ เรามาดูฟิตกันหน่อยด้านนะฮะ โอ้ฟิตคนเยอะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมไม่ค่อยเก่ง พี วี พี เท่าไหร่เอาใครเก่ง พี วี พี สามารถเล่นกันได้นะ ผมไม่เก่ง พี วี พี เล่นยากมาก โอ้โหมึงเล่นกันได้ยังไงวะ โอ้โห คือเก่งมากครับเจ้านี้ ติดเลยครับ ผมไม่ไหวครับเจ้านี้ ไม่ไหวครับไม่ไหว โอเคครับ เราไปดูส่วนต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าครับ โอเค ก็ทำเอาก็สามารถพิมพ์สัมภาษณ์ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นไปเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อันนี้จะเป็น คอมโบแต่ว่าไม่มีใครเลย เซิร์ฟก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้สนุกมาก แล้วก็ลื่นมากนะครับ เป็นเซิร์ฟไทยนะครับที่เหมือนของฝรั่งมากเลยนะครับ อืม ก็เซิร์ฟไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว หรือเปล่า ไปเข้ามาคอมโบกับคนดู โอเคครับ ไปฮะไป บวกหน่อยบวกหน่อย นี่ครับ คอมโบมันก็จะตีแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้เล่นยากอะครับ อ่ะเฮ้ย ครับผมแตกนะครับไม่เป็นไรนะฮะ เซิร์ฟมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ ใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ชอบกด sub นะครับ ก็ แค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ